กับสวัสดีท่านที่รักแฟนเพลงกันทุกๆท่านนะครับ แล้ววันนี้นะครับผม เรามาพร้อมโปรเอ็มนะครับโปรเอ็มนะครับวันนี้จะไปส่งพบ ไปนะส่งพบครับไปส่งพบฮะวันนี้วันนี้ไปนะครับให้มีวันตากองฉันอย่างแค่มีต้องไปหามุบสี่ห้าหกตัวนะเอาพอได้ผัดในอย่างนี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวจะพากันไปทุกคันพาไปส่งกบแฮ่แฮ่ ไม่แห่นะครับอ่ะฮะ วันนี้นะครับพาทีมงานมาแล้วผม
หมายไม่รับ แต่ก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยไปชมภาพบรรยากาศกันด้านในนะฮะ
ยังน้องยังทะเลาะกับหมาอยู่นะครับพระเอกเรา <laughs> เอาละครับผมวันนี้จะพา ฮะ ชิมาโน่นะฮะ วิบวับของเราจะพามาติดหินนะครับวันนี้ ด้านหน้านี้ก็มีโอ้โหมีแต่หมึกไซส์สวยๆขาวๆเลยนะครับผม วันนี้ขอนำเสนอนะครับ หน่วยรบพิฆาต หมึกมหาปลัย ให้เสียงภาษาไทยโดย บังนี่ เดี๋ยว ดังยังไงอ่ะ จริงเหรอ ไม่บอกเลยเอ้ยบังไม่บอกเลยอะไรวะ ไม่บอกพี่เอ็มเลยสักคำโอ้ สองพันชั่วโมงครึ่งไม่ได้อยู่สองพันน้ำ <laughs> จำกัดจำกัดกันของน้ำ บางดีนี่ครับบางดีนะครับผม หรือที่เรียกกันว่านะฮะณเดชน์แห่งวงการวิวแชร์ ฮะ <laughs> เอาวันนี้ฮะทีมงานก็ฝ่าดงคลื่นเพื่อที่จะมาเจอดงคลื่นมฤตยูนะครับผม <laughs> ทำไมตกหมึกของเรานี้นะครับผม โอ้ ไม่ได้เช็คลมฟ้าอากาศกันเลยวันนี้ มาสุ่มๆนะผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวจับกันไหมนะฮะ ก็รอลุ้นกันนะครับผม จะได้ big size ตัวนึง นี่ก็ขึ้นแรงเกินไปนะสำหรับวันนี้ อ๋อ น่าจะมีอยู่เวิ้งเวิ้งนี้แหละครับผมแถวหน้าบ้านเนี่ยมันจะเข้ามาเล่นไฟนะตอนกลางคืนเดี๋ยวรอลุ้นกันนะเผื่อได้สักสามสี่ตัวนะฮะ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ครับผมมาแล้วครับแต้มแรกฮะเอา หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวลุยกันต่อครับผม สี่ห้าไม้ก่อน อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆนะก็ตอนคืน ก็ว่าจะตีกลับแล้วครับหมึกไม่แดกนะฮะ แล้วพบกันต่อที่บ้านนะครับผม